ผมจำได้ว่าเมื่อก่อนตอนที่ต้องการ คิวอาร์ Code ของวิดีโอใน Facebook ครับ ตรงจุด สาม จุดด้านบนของวิดีโอจะมีเมนูดาวน์โหลด คิวอาร์ Code แต่ว่าตอนนี้มันหายไปจากเมนูนี้แล้วนะครับ แต่ก็เพิ่งไปสังเกตเห็นว่ามันมีปุ่มตรงนี้ครับ สร้าง คิวอาร์ Code สำหรับหน้านี้ขึ้นมา ก็เลยได้วิธีเอา คิวอาร์ Code ของวิดีโอที่เราต้องการเอาไปใช้ในรายงานต่างๆนั้นแบบไม่ต้องคลิกไปที่หน้าอื่นนะครับ ก็คลิกเข้าไปที่วิดีโอที่เราต้องการครับให้เป็นวิดีโอเต็มหน้าจอขึ้นมาแบบนี้นะครับ แล้วก็ด้านซ้ายเราจะมองเห็นด้านซ้ายของ address bar เราจะมองเห็น ยู อาร์ แอล แล้วก็ด้านขวาครับจะเห็นปุ่มนี้ครับ สร้าง คิวอาร์ Code สำหรับหน้านี้ กดปึ้งเข้าไปนะก็จะได้ คิวอาร์ Code ที่มีตัวไดโนเสาร์ T-Rex อยู่ตรงกลาง น่ารักน่ารักหนึ่งอันเรียบร้อยแล้วสำหรับเอาไปใช้งาน สามารถเอาไปวางใน Word ได้ง่ายๆครับกดที่ปุ่มดาวน์โหลดครับ ปึ้ง แล้วก็ คิวอาร์ Code ก็จะมาอยู่ตรงนี้แล้วก็คลิกที่ปุ่มนี้ครับ ก็จะมีเมนูแสดงในโฟลเดอร์ปุ๊บ ก็เนี่ยนะครับ ก็ได้ คิวอาร์ Code สำหรับวิดีโอตัวที่เราต้องการแล้วก็คลิกขวาครับ เลือกคำสั่ง Copy Copy ครับ